สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับความรักและการตัดสินใจของผู้หญิง ชื่อดูผู้ชายยังไงก่อนตัดสินใจเป็นแฟนนะครับก่อนที่ผู้หญิงเนี่ยจะตัดสินใจคบหากับผู้ชายสักคนในสถานะแฟนเนี่ยสถานะที่ใครๆหลายคนอยากได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการเป็นคนคุยกับเขาถูกไหมฮะระหว่างที่เราคุยเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันและกันดูพฤติกรรมนานๆดูให้สันดานธาตุแท้ของผู้ชายคนนั้นออกมาแล้วเราค่อยตัดสินใจว่าเอ้ยเราเนี่ยเหมาะสมกับเป็นแฟนกับเขาไหมเราจะมีความสุขไหมถ้าเราอยู่กับผู้ชายคนนี้ต่อไปเราจะมีอนาคตที่ดีที่สดใสไหมจะได้สร้างครอบครัวร่วมกันไหมนะฮะปัจจัยต่างๆที่ผมอยากให้สาวๆของผมนะนำไปสังเกตผู้ชายหรือคนคุยของคุณเนี่ยนะฮะก่อนที่จะไปเร่งรัดเอาสถานะแฟนหรืออยากให้เขาขอเป็นแฟนเหลือเกินเนี่ยดูเขาก่อนว่าเขาใช่ตัวจริงของเราหรือเปล่านะฮะข้อ1ต้องดูจากอะไรข้อ1คือเวลาเขาจะต้องมีเวลาให้คุณเสมอ การที่ผู้ชายคนหนึ่งจะให้เวลาผู้หญิงเนี่ยแปลว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นสำคัญแล้วไม่ใช่อ้างว่างานยุ่งทุกวันโหคบกันมา3 เดือนละไม่เคยไม่ยุ่งเลยสักวันหนึ่งทำแต่งานทำแต่งานหรืออ้างว่าไปนู่นไปนี่มีธุระปะปังทำธุระให้ครอบครัวค้าขายอะไรก็ตามแต่ไม่มีเวลาให้คุณเลยแล้วแบบนี้จะเป็นแฟนกันได้ไงคุณคิดดูขนาดเป็นแค่คนคุยยังบอกว่าไม่มีเวลาให้เราแล้วถ้าวันข้างหน้าเกิดเป็นแฟนกันขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องเหงาอ้างว้างเป่าพัดลมอยู่บ้านตากแห้งทุกวันเหรอครับถูกไหมฮะดังนั้นสาวๆจะต้องหาคนที่เขารักเราและมีเวลาให้เราอันนี้คือสำคัญนะครับผู้ชายเนี่ยนะฮะผมบอกไว้อย่างหนึ่งเลยต่อให้งานยุ่งแค่ไหนหรือต่อให้มีภาระหนักหน่วงเท่าไหร่เวลามีความรักกำลัง crazy ใครคลั่งไคล้ใครเนี่ยเวลามันมาเองนะฮะว่างไม่ได้อะต้องไลน์หาแฟนและว่างไม่ได้อะต้องโทรหาสาวและเพราะเราเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นสำคัญก็จะทุ่มเทเวลาให้นะฮะดังนั้นเวลาเนี่ยคือข้อ1คือตัวหลักสำคัญที่คุณจะเอามาวัดว่าผู้ชายคนนี้เหมาะที่จะคบกับคุณในระยะยาวหรือเปล่าข้อ2คืออะไรข้อ2คือเขาต้องเข้ากับครอบครัวพ่อแม่และเพื่อนสนิทเราได้นะฮะถ้าคุณคุยกับใครอยู่คบหาดูใจกับใครอยู่แล้วเขาไม่ยอมไปหาพ่อแม่คุณเขาไม่ไปเจอเพื่อนคุณหรือพอเขาเจอเพื่อนคุณแล้วเขาไม่พูดไม่คุยกับเพื่อนคุณนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเก๊กอยู่ไปบ้านคุณก็ไม่ยอมไปไม่ยอมพาคุณไปเจอบ้านพ่อแม่เขาไม่ยอมพาคุณไปเข้าสังคมเขาไม่ไปเจอเพื่อนฝูงเขาเนี่ยอันนี้แปลกแล้วคนเราถ้าจะคบหากันในระยะยาวจะเป็นแฟนกันเนี่ยมันต้องเปิดใจมันต้องจริงใจต่อกันนะฮะอย่างน้อยๆเลยเนี่ยเพื่อนกลุ่มเพื่อนสนิทของเขาเราต้องได้ไปเจอกลุ่มเพื่อนสนิทของเราเขาต้องได้ไปเจอและเขาต้องเข้ากับเพื่อนเราได้และเพื่อนเราก็จะต้องชอบเขาด้วยนะฮะผู้หญิงอย่าคิดอย่างนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่มักมีแฟนแล้วทิ้งเพื่อนพอมีแฟนปุ๊บติดแฟนติดผัวเลยเพื่อนเพื่อนไม่ต้องมีก็ได้แล้วกูโลกนี้กูอยู่กับผู้ชายแค่2คนวันหนึ่งผู้ชายทิ้งผัวทิ้งขึ้นมาเหงาและว้าเหว move on ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีเพื่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรายังมีเพื่อนเราอยู่เสมอเนี่ยวันใดวันหนึ่งผู้ชายมันทิ้งไปเราอกหักเรา move on ไม่ได้เราไปหาเพื่อนเรามีความสุขเพื่อนพากันไปสนุกเดี๋ยวมันก็ move on ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะมีแฟนอย่าทิ้งเพื่อนข้อที่3นะครับผู้ชายที่ดีจะต้องปกป้องคุณได้ โดยเฉพาะเวลาที่คุณเกิดปัญหาหรืออยู่ในอันตราย ภาวะคับขันรถคุณเสียอย่างเงี้ยกลางถนนโทรหาใครไม่รู้เลยงงมากโทรหาแฟนและถ้าแฟนไม่มาหรือถ้าแฟนไม่ช่วยเนี่ยลำบากแล้วนะฮะเวลาเดือดร้อนเขาต้องเป็นคนแรกเลยที่กระตือรือร้นหาคนมาช่วยหาช่างมาช่วยหรือขับรถมาหาคุณเลยนะฮะหรือตอนดึกๆเนี่ยคุณเกิดเมากลับบ้านไม่ได้โทรหาเขาเขาไม่มารับอย่างเงี้ยไม่ใช่ละคือคนที่จะมาเป็นผู้ชายในชีวิตเราเนี่ยเขาต้องปกป้องเราได้ในทุกๆด้านและทุกเวลาที่เราต้องการนะฮะร้องหาต้องมาเสมอเป็น My Ambulance นะฮะเป็นรถฉุกเฉินที่จะต้องมารับเรามาส่งเราและคอยดูแลเราความห่วงใยการคุ้มครองปกป้องภัยเนี่ยคือสิ่งที่คนเป็นแฟนที่ผู้ชายควรทำให้ผู้หญิงข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญข้อต่อไปนะฮะคือข้อที่4นะฮะแฟนที่ดีหรือผู้ชายของเราเนี่ยที่จะเป็นคนดีของเราในอนาคตเนี่ยจะต้องเปิดใจปรึกษาหารือกับเราได้นะฮะถ้าคุณเริ่มดูใจคบหากับใครไประยะหนึ่งแล้วเขาเริ่มมีปัญหามาปรึกษาคุณหรือเวลาคุณมีปัญหาเขาให้คำปรึกษาเนี่ยแชร์กันช่วยกันตัดสินใจหรือเวลาจะไปเลือกซื้ออะไรเนี่ยเขาให้คุณช่วยเลือกให้ถามความคิดเห็นคุณหรือคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณปรึกษาเขาเขามีความคิดเห็นให้แชร์กันเนี่ยแชร์ความคิดแชร์ไอเดียและยอมรับความคิดกันและกันเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่ชีวิตคู่จะไปร่วมกันนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับข้อต่อมาคือต้องเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะฮะอย่าไปเอาผู้ชายสร้างฝันมาเป็นผัวพูดวาดฝันไปเรื่อยพูดเพ้อเจ้อให้ความหวังจะซื้อนู่นให้จะมีนั่นจะมีนี่แต่ไม่ทำอะไรเลยอันนี้ไม่ได้หรือรับปากว่าจะพาไปนู่นไปนี่ถึงเวลาไม่ไปบอกว่าจะไม่มีใครจะไม่นอกใจไม่คุยกับคนอื่นถึงเวลานอกใจคุยหลายคนคบซ้อนอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะพูดอะไรแล้วต้องทำได้พูดคำไหนเป็นคำนั้นนะครับจริงใจไม่โกหกอันนี้คือคุณสมบัติของแฟนที่ดีอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากให้สาวๆคิดให้มากๆแล้วก็ดูให้นานๆจนเห็นข้อนี้นะผู้ชายบางคนมันพูดเก่งมันคุยเก่งมันสร้างภาพเก่งกว่าคุณจะจับได้เนี่ยล่วงไปหลายเดือนแล้วนะฮะดังนั้นต้องสังเกตข้อนี้ให้ดีเพราะมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะครองรักครองเรือนกันได้ในระยะยาวนะครับมาถึงข้อที่6อันนี้ผู้หญิงต้องการมากเลยเป็นข้อที่ผู้หญิงวอนมากเลยคือผู้ชายจะต้องจำเรื่องราวของคุณได้โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเช่นคุณชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรวันเกิดคุณวันไหนวันครบรอบวันไหนเนี่ยบางคนจะบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรือไม่ใส่ใจอันนี้ก็ต้องกลับมาคิดข้อที่7นะครับคือแฟนที่ดีหรือคนที่จะมาเป็นสามีที่ดีในอนาคตจะต้อง support ในสิ่งที่เราทำได้เช่นเราทำอาชีพอะไรหรือเราอยากทำอะไรเนี่ยเขาจะมีไอเดียมาสนับสนุนมาช่วยเหลือเรามาเกื้อหนุนกันนะฮะคนที่มันจะมาเป็นแฟนกันเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยต้องเกื้อหนุนผู้หญิงและผลักดันอย่างสมมติเรื่องงานเรามีปัญหาเรามาปรึกษาเขาได้เขาช่วยเราได้หรือเราอยากลงทุนอะไรแล้วแบบเอ้ยเราไม่พอเราถามเขาเนี่ยเขาช่วยเราได้เขาสนับสนุนหรือ support เราได้อันนี้คือแฟนที่ดีแฟนที่ประเสริฐนะฮะมันก็เลยสืบเนื่องไปถึงข้อต่อไป ข้อต่อไปคือต้องเป็นผู้ชายที่ไม่เอาเงินผู้หญิง ไม่ยืมเงินผู้หญิง ไม่หวังผลประโยชน์จากผู้หญิงนะครับไม่ใช่มาเกาะผู้หญิงกิน มาถึงมาแต่ตัวแล้วก็มาให้คุณออกค่านู่นค่านี่ให้คุณลงทุนให้ชวนคุณไปลงทุนลงเงิน หรือมาขอยืมเงินคุณใช้บ้างไม่ใช้บ้าง อันเนี้ยไม่ใช่ละนะฮะน่าจะเป็นแมงดามาเกาะกินแล้วต้องระมัดระวังให้ดีเลย ข้อต่อไปนะฮะเขาจะต้องเป็นผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตมีอนาคตนะฮะแล้วทำจริงๆด้วยนะฮะอย่างหน้าที่การงานเนี่ยตั้งใจทำมาหากินมีอาชีพที่มั่นคง ไม่มีหนี้สินสำคัญมากเลยนะครับในบัญชีในธนาคารเนี่ยหรือบัตรเครดิตเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่แบบโหมีบัตรเครดิต3ใบวงเงินเต็มทุก3ใบใช้หนี้ยังไงก็ไม่หมดผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโดผ่อนนาฬิกาโรเล็กซ์ผ่อนโทรศัพท์มือถือชีวิตทุกอย่างเป็นเงินผ่อนอันนี้บ่งบอกแล้วอนาคตลำบากอย่างน้อยๆคนจะเป็นสามีเราเนี่ยอนาคตเขาต้องมีวางรากฐานแล้วตอนนี้กำลังทำงานจะได้เลื่อนขั้นจะได้เป็นผู้จัดการจะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือจะค้าขายเจริญรุ่งเรืองอะไรเนี่ยเราต้องมองเห็นนะครับข้อสุดท้ายสำคัญกว่าข้ออื่นสำคัญมากจริงๆคือเคมีทางเพศต้องตรงกันอยู่ใกล้ๆแล้วใจเต้นใจสั่นจับมือแล้วตื่นเต้นพอเขามากอดมาจูบเรามีอารมณ์ทางเพศเขามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยอันนี้คือสิ่งสำคัญไม่อย่างนั้นเกิดคบกันไปหรือแต่งงานกันไปหรือเป็นแฟนกันระยะยาวเนี่ยเรื่องเพศเข้ากันไม่ได้มันก็จบเหมือนกันมันจะนำมาซึ่งปัญหาการนอกใจนะฮะทั้งหมดทั้งมวลถ้าสาวๆอยากเรียนรู้มากกว่านี้โดยเฉพาะถ้าคุณยังเป็นสาวโสดแล้วคุณกำลังเลือกหาแฟนหรือเลือกหาคนรักอยู่เนี่ยผมมีสอนเนี่ยสอนลักษณะอย่างเงี้ยละเอียดกว่านี้ชัดเจนกว่านี้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Single Lady นะฮะโสดพร้อมรักนะครับผมจะสอนวิธีให้ผู้หญิงเลือกผู้ชายผู้หญิงจีบผู้ชายผู้หญิงดูผู้ชายยังไงเข้ามารักเข้ามาหลอกโอ้โหมีเทคนิคมากมายรวมไปถึงคนที่ยัง move on ไม่ได้อกหักซับซ้อนเนี่ยมาเรียน Single Lady นะฮะมาเรียน Single Lady โสดพร้อมรักแล้วคุณจะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นและเลือกความรักเป็นมากขึ้นนะครับสนใจทักมาที่ LINE @เทรนเนอร์วิคด้านล่างนี้นะครับพร้อมกับปรึกษาปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องความรักกับผมได้เลยทุกวันนะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ